สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับพวกเราค่ะ Ai Detailing นะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆค่ะมาชมนะคะ ในส่วนของ Showroom ค่ะ ดูสต็อกสีนะคะ แล้วก็สีใหม่ๆค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ เราได้นำเข้ามานะคะ เป็นสินค้านะคะ รวมถึงเป็นสีนะคะ ที่มีพร้อมส่งค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่จะไปดูม้วนจริงนะคะ เราจะให้ดูในส่วนของ Color Chart กันก่อนนะคะสำหรับ สีนะคะของฟิล์มสีนะคะ ตอนนี้ที่เรามีอยู่นะคะ จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะคะสำหรับรุ่นแรกค่ะ จะเป็นรุ่นของ Ai Premium Series นะคะ จะเป็นเล่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มีสีมากกว่า หนึ่งร้อย สีกันเลยนะคะ สำหรับ type ของสีนะคะ หรือว่าประเภทค่ะ ของเฉดสีนะคะ ก็มีครอบคลุมค่ะ มีหลายเฉดกันเลยทีเดียว แล้วเรามาเปิดคร่าวๆให้ดูกันก่อนนะคะ ว่ามีเฉดฟิล์มสีนะคะ เป็นประมาณไหนบ้างนะคะ เราจะมีทั้งในส่วนของเป็นสี High Glossy นะคะ สีเหลือบแบบนี้ค่ะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ High Glossy ที่เป็นเมทัลลิกนะคะ แสงเล่นแสงเล่นเงาแบบนี้นะคะ เราก็มีค่ะ ส่วนของสีนะคะ จะมีตั้งแต่สีที่เป็นสีเข้มนะคะ ข้ามมาสีอ่อนนะคะ รวมถึงเฉดที่เป็นเฉดพาสเทลนะคะ ก็มีเช่นเดียวกัน สีที่เป็นสีนะคะ ใกล้เคียงกับเฉดสีรถจริงนะคะ เราก็มีเหมือนกันค่ะ สำหรับสีนะคะ เฉดที่มาแรงในตอนนี้นะคะ ของ Premium Series ค่ะ นอกจากเป็นสีนะคะ ที่เทียบเคียงกับสีรถจริงแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นสีที่มีลูกเล่น เช่นสีของ Type Magic Golden นะคะ ที่จะเป็น type สีนะคะ ที่มีความเหลือบนั่นเองค่ะ สำหรับเกรดนะคะ หรือว่า คุณสมบัตินะคะ สเปคของ Ai Premium Series นะคะ จะเป็นฟิล์มสีนะคะ คุณภาพสูงนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ที่มีอายุการใช้งานถึง ห้า ปีนะคะ เรื่องของสีนะคะ จะมีความคงทน ตัวฟิล์มนะคะ จะมีช่องระบายอากาศด้านหลังนะคะ มี Air Release นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรื่องของความยืดหยุ่นนะคะ การติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้ง่ายด้วยค่ะ สำหรับนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Color Chart ค่ะ Ai Premium Series เล่มนี้นะคะ ต่อมาค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่นเกรด สาม ปีค่ะ จะเป็นฟิล์มนะคะ ที่เป็นเกรดสำหรับแรปรถเหมือนกันค่ะ มีความพรีเมียมนะคะ แต่ว่าเรื่องของสีเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าตัวเล่มพรีเมียมเลยนะคะ นั่นก็คือ Ai Ultimate Series ค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะ เรื่องของสีเด่นค่ะ จะเป็นสีประเภท High Glossy นะคะ เช่นตอนนี้ค่ะ สีแดงที่ตอนนี้มาแรงนะคะ แล้วก็ได้มีการโพสต์หน้า Facebook ไปแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสีแดงของ Porsche นะคะ จะเป็นสีแดงรุ่นนี้ค่ะ นั่นก็คือรุ่น High Glossy Carmine Red นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะก็ยังจะมีเป็นสีเขียวนะคะ Apple Green แบบนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสีเขียวเหนียวซับนะคะ หรือว่าสีเขียวที่มีลูกเล่นนะคะ เป็นแบบเงาอย่างนี้เลยนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เหมือนกัน นอกจากนั้นค่ะ ตระกูลสีฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี Miami Blue สี Jet Stream หรือว่า China Blue นะคะ รวมถึงสีเทานะคะ สุดอมตะของเราขายดีนะคะ แล้วก็ติดกันเยอะนะคะ แล้วก็มีความเงาแบบนี้นะคะ ติดตั้งง่ายค่ะ อายุใช้งาน สาม ปี นั่นก็คือสี Nardo Grey สีนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ type สีนะคะ ยังมีในส่วนของสี Super Matte ค่ะ หากเทียบกับเอ่อ matte รุ่นอื่นๆนะคะ รุ่นนี้จะมีความ matte นะคะ ขั้นสุดแบบนี้เลย แต่จะไม่ทื่อนะคะ จะเป็นความ matte นะคะ ที่ติดไปกับรถแล้วเนี่ย เพิ่มความ luxury นะคะ รวมถึงความสปอร์ตนะคะ ให้กับรถด้วย ซึ่งมีหลาย type สีนะคะ รวมถึงสีที่เป็นสี Nano Grey นะคะ หรือว่า สีเซรามิกนะคะ เราก็มีเช่นกัน นอกจากนั้นค่ะ สีดำเงา สีดำด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็มีสต็อกด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ อีก ข้อเด่นนะคะ หรือว่าสีเด่นนะคะ ของซีรีส์นี้นะคะ นั่นก็คือสีตระกูล High Glossy Ceramic อ่ะ อ่ะ เป็น High Glossy นะคะ จะมีทั้งแบบด้านและแบบเงาค่ะ ทั้ง matte แล้วก็แบบ gloss นะคะ จะเป็น type สี anodize แบบนี้ค่ะ ซึ่งมีสีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างครอบคลุมเลยสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการสีนะคะ ไปติดตั้งรถนะคะ ที่ต้องการความเงาแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้เข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัตินะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ของ เอ ไอ Ultimate Series นะคะ สำหรับสีนะคะ ในส่วนของ ม้วนจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูกันก่อนว่า เอ๊ะ มีสีประมาณไหนบ้าง สต็อกเรามีประมาณไหนนะคะ สำหรับไทสีแรกนะคะ หรือว่าสีรุ่นแรกที่เราจะให้ดูนะคะ จะเป็นในส่วนของ เอ ไอ Premium นะคะ เป็นด้านนี้ค่ะ จะเป็นสีของตระกูล Magic Golden ทั้งหมดนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นเฉดสีน้ำเงินค่ะ จะมีทั้ง เป็นสี High เป็นสี Glossy นะคะ Metallic ค่ะ แบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นสี High Glossy ค่ะ แล้วก็จะเป็นสีที่เข้ามาใหม่นะคะ นั่นก็คือสี Pearl Metallic Sakura Pink เนื้อซาตินแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับสีตอนนี้ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะคะ ซึ่งหากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ประเภทไหนสีไหนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ